น้องคะ อันนี้คือร้านอะไรคะ เผิงฟู่ หม้อไฟสายพานหม่าล่า อยู่ใกล้ตลาดหนองมนค่ะ มาถึงเลือกที่นั่งแล้วก็เลือกซุปเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นซุปฟรี2อย่าง น้องคะร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด3 โมงค่ะ
บ่าย 3ถึงกี่โมงคะ
ถึง5 ทุ่มค่ะ
ถึง5 ทุ่มทุกวันเนาะ ที่นี่มีเมนูเด็ดอะไรแนะนำบ้างคะ
เป็น กระเพาะหมูค่ะ
อ๋อ เป็นกระเพาะหมู
ค่ะนี่ทำเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อวงซุยค่ะ
อะไรนะ
อวงซุย
ฮวงซุยคืออะไรคะ
เป็น หมู เป็นหมูหมักสี
เป็นหมูหมัก อันนี้เราจะเป็นหม่าล่าเสียบไม้ สีเขียวนี่คือราคาเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
สีเขียว10 บาท แล้วก็จะมีสีอะไรคะ
น้ำเงินค่ะน้ำเงิน5 บาทแล้วก็ไม้แดง20ไม้เหลือง15 บาท
น้ำเงินเท่าไหร่นะ 15เอาน้ำเงิน5
5 บาทค่ะ
บาท
ค่ะ
แล้วสีแดง
สีแดง20ค่ะ
แล้วสีเหลืองล่ะ
สีเหลือง15 บาท
15 บาท หยิบกี่ไม้ก็ได้ กินเสร็จแล้วก็ จะมาคิดตังค์ตอนจบ
ค่ะ
อันนี้น้องเขาเปิดอยู่ประมาณ4 เดือนแล้วเนาะ
ถ้าเป็นถาดเริ่มต้นค่ะจะ25 บาทนะคะ
ถาดคืออะไรคะ
เป็นถาดเหลืองค่ะแล้วก็ถาดแดงถาดดำ
ถาดเหลือง ถาดเหลืองเท่าไหร่นะคะ
25 บาทค่ะ
แล้วถาดแดงล่ะคะ
30
30 แล้วก็มีสีอะไรอีก
ถาดขาวกับถาดดำ50ค่ะ
ถาดขาวก็ได้ ถาดดำ50 เมนูอาหารนี่เยอะมากเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มีเบอร์ที่ร้านไหมคะ
ค่ะมีค่ะ
เบอร์อะไรคะ
เป็นเบอร์โทรใช่ไหมคะ เบอร์โทรศัพท์ เป็นน้ำ
เบอร์อะไรคะ เบอร์ที่หน้า ศูนย์อะไรคะ
099
099
628
628
9461
9461 คืออันเนี้ยร้านจะอยู่เลยตลาดหนองมนมานิดนึง คือถ้าผ่านตลาดหนองมนก็ชิดซ้ายเลย เลยคิวรถมานิดนึงค่ะ เมนูอาหารยาวอยู่ แล้วที่เป็น ถ้วยๆเป็นชามสีขาวล่ะคะ อันนั้นคือราคาเท่าไหร่คะ
เป็นไม้หนีบ 10 บาทค่ะแล้วก็5 บาทก็มี
ชามสีขาวคือ
เป็นผักค่ะเป็นพวกเส้น
เป็นผัก เป็นหนีบหนีบเอา
ใช่ค่ะ
หนีบละเท่าไหร่สีขาว
10 บาทค่ะเป็นไม้เขียวเหมือนกัน
แล้วถ้าเป็นสีส้ม
สีส้ม5 บาทค่ะเป็นไม้น้ำเงิน
5บาท เป็นไม้น้ำเงินอ๋อก็คือจะมีไม้ตามราคาของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อที่เป็นเสียบไม้
ค่ะ
โอเค
สีเขียวนี่คือราคาเดียวหมดเลยค่ะ
ค่ะ
สีน้ำเงินก็ราคาเดียว
ค่ะ ที่ร้านก็จะเป็นวัวกับเป็นหมู แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมีพวก
แล้วก็พวกผัก
หมึกยัดไส้อะไร
อ๋อมีเป็นหมึกยัดไส้ด้วย อันนี้รายการมาเรื่อยๆยังไม่ซ้ำรายการเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ชมกันเพลินๆร้านติดแอร์นั่งสบายๆมัน จุคนได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
20ค่ะ
20เนาะ อันนี้คืออะไรในถ้วยนี้ หมูยอเหรอ
นี่เหรอคะ
อันนี้ค่ะ
นี่เป็นเผือกค่ะ
อ๋อเป็นเผือกอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้หัวไชเท้า
อ๋อ
อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่งแล้วอันนี้เป็น
รากบัว
รากบัว อ๋อ อันนี้จะซ้ำหรือยังคะหรือยังไม่ซ้ำเลย
แล้วค่ะ
ซ้ำแล้วใช่ไหม โอเคค่ะอันนี้คือร้าน เฟิ่ง เฟิ่งฟู่ หมาล่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ